WC คืออะไรวะ ห้องน้ำเนี่ยนะ เฮ้ย ขี้ โอ้ย ใครเขามาขี้เกินการเนี่ย ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆ แล้วมาขี้ตรงนี้ได้ไง บ้าไปแล้ว จิว จาก part ที่แล้วนะท่านผู้ชมทุกท่าน เรา โดนต่อย <laughs> ณ จุดเกิดเหตุตรงนี้นั่นแหละ แล้วเราได้คุณลุงท่านหนึ่งมาช่วยเหลือ เขาให้เราอัปเกรดเป็นเวล2นะ เราต้องอัปเกรดปั๊มของเราเป็นเวล2โอเค เรามารับลูกค้าคนนี้ก่อน มาแล้วครับ ปีบ เสียแล้ว เสียแล้ว โอเค ไม่เสียแล้ว โอ้ย กดไม่ติด เอ้า ทำไมมันบั๊กอะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคน มันว่าเป็นเพราะผมหรือว่าเป็นเพราะระบบเกมอะทุกคน อะไรคุณไม่ต้องมาว่าอะไรผมนะ คุณได้กำไรล้วนๆคุณจะมาบ่นผมไม่ได้นะ เราต้องเสร็จสิ้นท้าทายยังไงเอ่ย อ๋อ ข้างล่างป้าของท้าทาย การตกแต่งสถานที่สำคัญที่ซื้อ ตกแต่ง ของตกแต่งเหรอ อันนี้ใช่ปะ เคลื่อนย้ายได้ กลาส เรามาเคลื่อนย้ายได้ เอาอันไหนล่ะ เหมือนอันนี้จะไม่ได้นะทุกคน ตกแต่ง แลนด์มาร์กล่ะ เฮ้ย อันนี้เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยว ลบออกหรือว่าเอาเข้ามา ฮะ ฮะ อ๋อนี่คือการตกแต่งเหรอ เราใช้ซากรถเพื่อตกแต่งเนี่ยนะ เฮ้ย เก๋ว่ะ โคตรเท่อะ จุ่มดินลงไปได้ไงวะเนี่ย หู <laughs> นี่คือการตกแต่งใช่ไหม ผมไม่รู้หรอกว่าที่นู่นเขาตกแต่งกันยังไงนะ แต่ว่าแบบนี้ถือว่าแบบแปลกสำหรับผมมากเลย โอเค 19 ลิตรจัดไปฮะ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ อ่ะ ไงต่อ อัปเกรดได้เลยเหรอ อ่ะฮะ ฮะ ได้แล้ว ทุกคนได้แล้ว โอ้ยขยายขึ้นมา หุย station เวล2โอเคหุยใหญ่กว้างขึ้นเยอะเลยทุกคน oh my god มีอะไรให้ตกแต่งเพิ่มแล้ว เดี๋ยวผมต้อง ตรงนี้หลังคาเนี่ย ตรงหลังคามีบวกเพิ่มมาตรงนี้ใช่ไหม คือหลังคาก็สีเปลี่ยนหมด โอ้ โอเค แต่ตรงนี้มันไม่ได้เปลี่ยนนะ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ โอเค เราต้องเคลียร์นะ เรามีกุญแจอะไรด้วย อ๋อ เขาให้เราเข้าโกดัง เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมขอตกแต่งก่อนนะ มันคือสไตล์ของช่องเราเว้ย ทุกอย่างต้องสวยงาม ใครปิดวะ เฮ้ยดึง มันจะได้เสียงใครบีบแต่ ขอบคุณครับ ไหนว่าใครบีบแต่อ้าว ใช่คุณหรือเปล่าอ่ะ แต่ไม่ได้คิดที่เสียงปิดจริงๆนะ เดี๋ยวเราเอาถุงขยะมาก่อน ชิ้นสุดท้าย เชับ อ้าว อันนี้ไม่ถึง เชับ เอ้า <laughs> เกรย โธ่เอ้ย โอเค เฮ้ย ยังอีก เฮ้ย มันมีชีวิตหรือไงวะดิ้น อ่ะ ยังไงต่ออ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ เดี๋ยวเราไปเปิดโกดังกันดีกว่า เฮ้ย ลูกค้ารับอะไรดีครับ เอ้ย ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อ โอเค 12 ลิตร จัดไป ขอบคุณครับคุณลูกค้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ เราหยิบกุญแจไป อันนี้ใช่ไหม โอเค เปิดแล้ว ทำไมกระตุก โอเค เปิดแล้ว โอ้ my god นี่คือโกดังของเรา มีหมีด้วย เอ้า ไม่น่าหยิบขึ้นมาดิ กิ้งไปซะแล้ว เปิดโกดัง ระวังปิดประตูโกดังของคุณ มิเช่นนั้นอาจจะมีคนมาขโมยของจากคุณ แน่นอน ปิดแน่นอน ไม่ลืมหรอก รีเซ็ตโกดังได้ด้วย อ่ะ เอาทองฟางออกเพื่อให้โกดังได้ทำงานอีกครั้ง เอาไว้ก่อนนะ เหมือนจะต้องทำความสะอาดโกดังว่ะ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนได้เปล่า หืม งั้น เคลียร์เลย Let's go เหมือนเราจะทำกำแพงเสร็จแล้วนะ หรือแค่แง่งนะ <coughs> เราจะต้องขึ้นไปบนหลังคาเอานะ เดี๋ยวเรา เอาไอ้นี่เสร็จก่อน เรียบร้อย มันมีลูกค้าวันนึงนะ เดี๋ยวจะมีรถต่อแถวนาน รีบเดินหน่อยครับพี่ นะ ผมมีลูกค้ากำลังรออยู่ที่เคาน์เตอร์นะ เดี๋ยวมันจะขโมยของผม มาแล้ว ขอบคุณครับ นั่นเนี่ยไม่ทันไร โอ้ยกด นี่ อะไรโอ้คุณเป็นไร โอ้ ล้างตีนด้วยสิครับ ซื้อพรมมาให้ดีไหมเนี่ย จะสกปรกก็ไม่แปลก โอเค มา ขึ้นไปทำข้างบนก่อน อันนี้อยู่ที่สีเขียวใช่ไหม เราต้องทำหลังคาเป็นสีเขียว อันนี้คือสีเขียวอยู่แล้ว หรือเปล่าวะ อ๋อ สีเปลี่ยนหมดเลย อัปเกรดทีคือสีเปลี่ยนงี้ไปหมดเลยหรือไงเนี่ย ลำบากผมนะ ตรงนี้ด้วยไหม โอเค นี่รวมตรงนี้ไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวตรงนี้ทั้งหลัง อ่ะ เขียวหมด ตรงนี้ก็ต้องสีขาว แล้วทำไมมุมมองเป็นอย่างนี้เนี่ย ดูดีแล้ว นี่ไงลูกค้ามีหลังคาแล้วจะได้ไม่ร้อน 18 ลิตรจัดไป ขอบคุณครับ เอาอันเดียวเองเหรอ อุ๊ย ของเริ่มหมดแล้วว่ะ เราสั่งได้ไหมอ่ะ หรือว่าเราต้องมีโกดังก่อนวะ แน่เลย เพราะงั้นเรารีบไปเคลียร์โกดังกันดีกว่า เราจะได้มีของมาสต็อก มาแล้วมาเคลียร์โกดังกันดีกว่า เราก็ต้องเคลียร์กองฟางใช่ไหม เราไปข้างหลังกันดีกว่า เดี๋ยวนะ เราเปิดตรงนี้ได้ปะ หรือว่าเปิดตรงนี้มันเปิดทั้งคู่เลย โอเค สวยงาม 12 ชิ้นนะ เยี่ยม เติมสินค้าโกดัง เราปิดก่อนได้ไหม ปิดก่อน ถ้าปิดเราใช้ได้ป่าวะ <laughs> เพราะว่ามันจะ ลดเข้า ไว้นึงนะ ค่อยคิดทีละอย่าง <laughs> โหเป็นผู้จัดการคนเดียวก็อย่างนี้แหละ ไม่มีลูกน้องอะนะ ใจเย็นนะลูกค้าผมมีอยู่คนเดียวที่นี่19 ลิตรจัดไป เติมสินค้าเรามีขนม ฮะอ๋อนี่อัปเกรดโกดัง ความจุสินค้าบวก200ความจุเชื้อเพลิงบวก200โอเคตอนนี้เรามีพื้นที่ในการเก็บสินค้าเรียบร้อยละ สั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติมเพื่อขายในแถบจัดส่ง แถบจัดส่งซื้อสินค้านี่ไงซื้อได้แล้ว เรามีน้ำกับของว่าง2อย่าง30เลยเหรอใครมันปีดข้างนอกอีกวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีสีต่างกันด้วย หยิบใส่ตะกร้า เราซื้อ อ๋ออันนี้เหมือนหมดมั้งสินค้าหมดงั้นเรา สั่งทีละอย่างแล้วกัน อ่ะซื้อมา3แบบเลยลูกค้าชอบแบบไหนผมไม่รู้หรอก โอเครวมกันนะ แล้วก็ อะไรสีเขียวคือใช้ได้แหละ อ่ะโอเค พอแล้วแหละกดซื้อ ตรงนี้เหรอเท่าไหร่136 ดอล ซื้อเลย เรียบร้อยไงต่อรอให้รถส่งของมาถึงแล้วนำสินค้าทั้งหมดเข้าโกดัง โอเค ไปรับของจากโกดังเร็ว เราเปิดโกดังเข้าเราเปิดโกดังค้างไว้ อ๋อนี่คือของที่เราสั่งไว้ จัดสินค้า เฮ้ยเดี๋ยวเราสั่งมาเยอะเกินไปหรือเปล่านะ ไม่ได้เยอะหรอก เราจะดูยังไงว่าโกดังมันว่างประมาณไหนวะ ก่อนที่จะมีคนมาขโมยเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อนดีกว่านะ หมด แล้วใช่ไหมปกติ หมดได้ไหม ปิด สักที แล้วค่อยขนนะ <laughs> ขยะเต็มไปหมด อ๋อโกดังแล้วข้างบนก็เป็น warehouse เราด้วย สุดยอดเลย โอเค อ่ะสินค้าจะหมดแล้ว ผมมาแล้วโทษที แต่ก็รอกันนะเนี่ย เอ๊ะ กระเด็นไปไหนแล้ววะ ขอโทษครับ ขอโทษ เอาเก็บไม่ได้ เฮ้ย โอ้ เมื่อกี้ใส่โกดังได้เหรอ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ ขอบคุณที่บริการน้ำมันครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ฮะ วางทั้งหมด เต็ม วางทั้งหมด เอา เรากดวางทั้งหมดทีเดียวไม่ได้เลยไงเมื่อกี้ ร้อย ถูกเติมเต็ม <laughs> ที่เหลือก็แค่ เก็บขยะเหรอ เอาเดี๋ยวลุงโทรมา เดี๋ยวผมรับสายลุงก่อน เดี๋ยวลุงโกรธนะ พวกนี้ทิ้งได้ไหม ถุงขยะ รับสาย
I see you're putting hard work into keeping your station running.
<coughs> ฉันเห็นคุณกำลังทำงานหนัก เพื่อสถานีของคุณทำงานได้อีกครั้ง
Yeah, good.
ดีดี ฉัน ไม่มีทางอื่น
I wouldn't have it any other way.
ใครอยากจะเตือนคุณว่าฉันไม่ใช่คนเดียว
I just wanted to remind you,
ที่ตัดสินการแสดงของคุณ
I'm not the only one judging your performance.
แน่นอนว่าลุง ของ คุณย่อมรู้ดีว่าการกระทำอย่างไรให้ธุรกิจดำเนิน
Sure, your uncle knows better how to keep a business going and wants to see it flourish.
ต่อไป และต้องการเห็นความ เจริญรุ่งเรืองของ คุณแต่การอนุมัติของ ฉันยังดำเนินการ
But my approval only goes so far.
ต่อไป การอนุมัติที่แท้จริง
The real approval you need to watch out for is the one given to you by your customers.
ที่คุณต้อง ระวังคือการ ได้รับอนุมัติ จากลูกค้าของคุณ ถ้ามีการใส่ร้ายป้ายสีคุณอาจจะขายเพชรอียิปต์
If word of slander gets out,
ได้ฟรี และไม่มีใคร
you might even sell Egyptian diamonds for free,
สนใจทำให้ลูกค้าเหล่านั้นมีความ สุขได้หรือเปล่า
and nobody will bat an eye. Keep those customers happy, you hear?
ความนิยม เรามีความนิยมด้วยเหรอ ค่าชื่อเสียงก็มี โอ้ยน้องๆหนูๆเกมนี้สนุกมากบอกเลย 9 จัดไป ก็เชิญลูกค้าทุกท่านนะครับผม ไหนซื้อห้องสุขา นี่ไงได้ซื้อห้องสุขาสักที ไหนวะ อันนี้อ่ะ ซื้อเลย เงินเหลือเท่าไหร่แล้วนะ เงินเหลือ600โอ้โหเรารวยอยู่ตอนนี้เรารวย เดี๋ยวขยะ มีผลต่อชื่อเสียงหรือไปเฮ้ยลิ้น นี่ ก็ต้องดูแลร้านดีๆ ควบ ควบ ขยะเต็มนะ เราต้องดูแลร้านของเราให้ดูดี ทิ้งขยะ เราจ้างขยะมาครั้งหนึ่งก่อนดีไหมเดี๋ยวก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ตรงโกดังอีกนิดหน่อยนึง โอเค เลี้ยวมานี่เหรอโอเคงั้นเดี๋ยวผมบริการคนนี้ก่อนละกัน เชิญครับคุณลูกค้า ผมพร้อมบริการอย่างเต็มที่ รับกี่ลิตรดีครับ ซื้อสิครับ19 ลิตรจัดไป ขอบคุณที่ใช้บริการ ทิ้งขยะเป็นที่ด้วยนะครับลูกค้า ซื้อ7อย่างเลยวะลูกค้าคนนี้ เฮ้ยอย่าเด้งอย่าเด้ง มันจะลกๆนิดนึงเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมไป เก็บกวาดห้องน้ำดีกว่าเอ้าใช้ได้เลยเหรอผมยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะอุ้ยขยะเยอะว่ะสกปรกด้วย WC คืออะไรวะห้องน้ำเนี่ยนะ เฮ้ย ขี้ โอ้ยใครเขามาขี้เกินการเนี่ยห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆแล้วมาขี้ตรงนี้ได้ไง บ้าไปแล้ว จิว โอ้ยแย่ชะมัด เฮ้ย <laughs> เกือบไปแล้วเกือบคอมโบกูหาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ต่อไปคือเราต้องเคลียร์ในนี้ใช่ไหม ทำสีหกก็ต้องเช็ดเองอีก โอ้ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนนะอีกอันหนึ่ง อ๋อ โอเค มาแล้วครับ กี่ลิตรครับ19 ลิตรจัดไปอุ้ยเกือบ20 ลิตรเนี่ยทำไมไม่เอา20ไปเลยล่ะลูกพี่ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เพิ่มคะแนนความนิยมของสถานี ยังไง เราสั่งสินค้าเพิ่มก่อนของจะหมดแล้วทุกคน ปิดร้านกันดีกว่าปิดร้าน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  ผมขอเคลียร์ขยะก่อน ปั๊มน้ำมันทั้งหมดปิด โอเค เคลียร์โกดังกันดีกว่า เดี๋ยวผมต้องไปเปิดให้นี่ คุณเข้ามาได้ยังไงครับเนี่ย ครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ดูถ้าจะออกยากนะเนี่ย วิสถานะน้ำมันเราก็ใกล้หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะสั่งน้ำมันเพิ่มนะ เดี๋ยวผมเข้าไปสั่งน้ำมันเพิ่มก่อนดีกว่า เราต้องเอาน้ำมัน โอเค แล้วก็ทิ้งขยะนะ ขยะเยอะมากทุกคนดู โห ชิ้นใหญ่มโหฬาร เอาชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกัน จะได้ใส่ได้ ทาสคริปต์กันดีกว่าทุกคน Let's go มันเต็มว่ะ <laughs> เราไว้นี่แล้วกันนะ เดี๋ยวเราเรียกรถเก็บขยะมาก่อน เฮ้ย 2 ทุ่ม อ๋อ ก็เลยสว่างเปิดไฟเหรอ โอเค เดี๋ยวเราเรียกรถขยะก่อนดีกว่า ขยะเต็มไม่ไหวแล้วทุกคน โกดัง เก็บขยะเลย โอเค จังหวะนี้ เรารถเก็บขยะมานะทุกคน อุ้ย หล่นอยู่ ระหว่างนี้ เรายัดขยะเข้าไป เท่าที่ได้ ยอดเยี่ยมครับ เฮ้ยเอาไปเลย พอ เรียก ยังจะหล่นมาอีก เราอย่าที่จะพยายามเยอะเกินไปนะ ทุกคนมีขีดจำกัดของตัวเอง ก็จะเหลืออีกไม่นานแล้วทุกคนเราไปเปิดร้านก็เหมือนเดิมดีกว่า เปิดรับรายได้ก่อนเราเหลือ480จนไปหมดแล้วเราสั่งซื้อสต็อกเข้าบ้านเนี่ย จริงๆปั๊มน้ำมันมันควรเปิด24ชั่วโมง ดัสโบเปิดแล้ว ทำความสะอาดร้านรอแล้วกัน สะอาดสะอาดสงบ สว่าง สรุปเราทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ใช่ไหม ถึงมันจะมองไม่เห็นก็เถอะ ค่าชื่อเสียงเอ้ยตอนนี้ค่าชื่อเสียงเรา 93% แล้วทุกคน ว่าแต่เราทำอะไรไปวะทำไมมันขึ้นมา 93 วะทุกคน งงนะเนี่ย เอาล่ะโอ้ยลูกค้ามาแล้ว <coughs> เอากี่ลิตรดีครับ <coughs> 14 ลิตรจัดไป อ้าว ตกใจหมด ปลดล็อกความสำเร็จ Heard in Whisper เราได้รับความนิยมเป็นเลเวล2แล้วล่ะ เยี่ยมเลยตอนนี้เรามีความนิยมเลเวล2แล้ว เขาบอกว่าเราซื้อเวิร์กช็อป เฮ้ยกูเพิ่งจัดการโกดังไปยังไม่เสร็จด้วยมั้งให้กู เวิร์กช็อปแล้วเหรอ มีล้างรถอีก ล้างรถ3อ๋อมีแค่3อย่างเวิร์กช็อปล้างรถ ค่าใช้จ่าย500ฮะ ซื้อไปกูจนเลยเนี่ย36อัปเกรด ซื้อแล้ว โอ้ เราขออนุญาต <laughs> นะเราจะยังไม่ไปยุ่งกับ เจ้าเวิร์กช็อปดีกว่า เวิร์กช็อปอยู่ไหนไหน ขอดูหน่อยสิ เอาข้างๆนี่เลยนี่หว่า โอเคนี่คือเวิร์กช็อปของเรานะ โอ้ เข้ามาเช็คเฉยๆขยะก็มีเหมือนเดิม โอเค เราไปเคลียร์ขยะให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน ว่าแต่เราสั่งอ๋อขยะมาแล้วอันนี้รอเฉยๆ อุ้ย เดี๋ยวดิ มีคนมาเวิร์กช็อปแล้วเหรอ แป๊บนึงนะผมเคลียร์ขยะเวิร์กช็อปแป๊บ ขยะมีไม่เยอะแต่ part หน้าเราอาจจะมาทาสีให้ Good job ไหนมีขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อยในเวิร์กช็อปไหม ไม่สะอาดกว่าที่คิดนะเนี่ย เหมือนเขาจะให้กดปุ่มเราอะโอเคครับสำหรับ part นี้ผม DentoGamer จบไว้เพียงเท่านี้เท่านั้น ในภาย part หน้าเนี่ยเราจะมา ทำอะไรกับเวิร์กช็อป กันต่อดีกว่า <laughs> เรามาตกแต่งเวิร์กช็อปดิ แล้วก็ หาเงินเข้ากระเป๋าตอนนี้เงิน เหลือแค่37 ดอล จนสุดๆเลยท่านผู้ชมนะ ฮะเพิ่งเห็นโอ้โหโอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะฮะเจอกัน part หน้า
กด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะทุกคน